อ่ะกินโอซิ
น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลกินโอซิมื้อนี้แซ่บบ่ เออมื้อหน้าเอาเบียร์มาให้กิน <laughs> อร่อยโอชิอร่อย วันน่ะ วันน่ะ <laughs> แซ่บบ่ อยากอีก พุ่นน่ะ อืมเอาเบียร์มาใส่เลยเอาเบียร์มาใส่
พอแล้ว
หมดแล้ว
เอาฝามาเดี๋ยวก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
ป้าไปมันนี่ขาดขวด
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เอาจุ๊บ
จุ๊บก่อนเร็ว
เอายะ
จุ๊บก่อน
เอา กินเกียบมามาจกกินเกียบเบิด
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เอามากล้วยมา มา
<laughs>
ให้คุณลูก นี่
กินกล้วยบะนี่กินกล้วย
เอานี้ไปไว้ เอาเร็ว
อ่ะกินกล้วยกินกล้วยบะนี่
นั่งดีเลยแต่เราคู่ป้อน
เออ มันต้องกินกินยาแล้วมันนี่กินกล้วย คุณน่ะ
กินโออิชิ
แซ่บหลายกินกล้วย
เอ้า
โอ้ยติดดิน
เดี๋ยวขี้ดินเบิด
โอ้ย บอลถือขี้ดิน ตอนแกเอาให้มันกินเด้อ
เบิดแล้วบัดนี้ เบิด
ลงไปได้แล้วลูกไปไปไป ลงไปได้แล้วลูกไป
<laughs> อ้าจะเหยียบคน
มันจะมากินโออิชิอีกเวลาเนี่ย
<laughs>
โอ้